อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ ครั้งนี้ เกือบจะจบบทแล้วนะครับ ก็ นักเรียนที่ดูคลิปนี้ก็เตรียมตัวไว้นะครับ เรียนอีกแค่คลิปเดียวเท่านั้นก็จะ วันต่อไปก็จะเก็บคะแนนนะซึ่งก็ตามตารางก็คือจะเป็นวันศุกร์ย้ำว่าเป็นวันศุกร์นะครับ 45 นาทีนะครับ ก็คงไม่ยากนะครับ เพราะเป็นบทเรียนที่เรียนไปแล้วนะครับ อ่ะวันนี้มาพบกับ รายการซักแมทปาของครูฮามิดนะครับ ก็จะเป็นพูดคุยกับคณิตศาสตร์นะครับ สอนคณิตศาสตร์นี่แหละนะซึ่งเนื้อหาวันนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง หลักการนับเบื้องต้นนี่แหละนะครับ แต่ว่าเป็นเกี่ยวกับการจัดหมู่นะครับ การจัดหมู่ในวันนี้ นะก็ เคยต่อจากคราวที่แล้วที่พูดถึง CNR เอาไว้นะครับ CNR ครั้งนี้ ก็จะเป็นการนำไปใช้ นะครับ เน้นหนักการนำไปใช้ ยกตัวอย่างนะครับ ก็ มีนักเรียน 15 คน เป็นผู้ชาย 8 คน ผู้หญิง 7 คน หาจำนวนวิธีการเลือกนักเรียน 4 คนเป็นตัวแทนของห้อง นะครับ ถามว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้เนี่ย ถามว่าทำได้กี่วิธี
และเราทราบกันว่าอากาศคือสารที่มีมวล
นะครับ
ซึ่งที่คือความโน้มถ่วงของโลก ซึ่งเป็น
ก็ ใช้วิธี CNR หยิบมาใช้ คราวนี้มันเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ได้เนี่ย ง่ายๆเลยก็คือมี 15 หยิบออกมา 4 นะ
สวัสดีค่ะ
ก็จะกลายเป็น 15 แฟก 4 แฟก 11 แฟก นะ แล้วคราวนี้ 11 ก็ตัด ตัวนี้ได้ไอตัว 15 แฟกก็จะเหลือแค่ 15 จนถึง 12 นะครับ ส่วน 4 ก็กระจายเป็น 4 3 2 นะครับ แล้วก็คิดเลข 4 3 12 นะครับ 2 7 14 ก็ 15 คูณ 7 คูณ 13 นะครับ ได้เท่าไหร่ ก็จะได้คำตอบออกมา
บอกเลยนะคะว่าตัวเองจริยธรรม
ชอบอะนะ เจาะทะลุ background ได้นะ เหมือน stream เกมนี่เนี่ยแต่ stream คณิตศาสตร์นะอ่ะคราวนี้ อีกอันหนึ่งเริ่มมีเงื่อนไขเริ่มเรื่องเยอะเริ่มเรื่องมากแล้วนะผู้ชาย2คนผู้หญิง2คนนะครับ ก็ ทำเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ารอบนี้ก็แยกผู้ชาย2 8หยิบออกมา2 7หยิบออกมา2แล้วมันต่อเนื่องกันก็ต้องเอามาคูณกัน นะครับ คราวนี้8 2ก็จะกลายเป็น8แฟก2ส่วนด้วย2แฟก6แฟก ส่วน7ก็จะเป็น7แฟกส่วนด้วย2แฟก5แฟก นะครับ อันนี้เป็น CNR นะครับ อีก2ตัวนี้ต้องรวมกันเป็น8เห็นนะ ไอ้2อันนี้ต้องรวมกันเป็น7นะครับคราวนี้ไอ้ตัวบนเนี่ยของ8 fact เนี่ยก็จะเหลือแค่8คูณ7ส่วนด้วย2ส่วน7ก็จะเหลือ7คูณ6ส่วนด้วย2นะครับ แล้วก็คิดเลข ตัด2 4 8 2 3 6 4คูณ7คูณ7คูณ3นะก็จะได้588วิธี เสร็จละ1ข้อ ยากไหม ก็ไม่น่าจะยากเกินไป นะครับ เอาละมาดูข้อต่อไป ข้อ หน้า89ข้อ10นะครับ สุดเขตเลือกเพื่อนอย่างน้อย4คน เริ่มมีเงื่อนไขเพิ่ม จากเพื่อนสนิท10คน เพื่อไปรับอาหารด้วยกัน จะมีจำนวนเลือกวิธี จำนวนวิธีเลือกได้กี่วิธี นะครับถ้าทำตาม step เลยเนี่ยอย่างน้อย4คนเนี่ย มันก็ต้องมีอย่างน้อย4คน5คนก็คือ10หยิบมา4 1อัน1วิธี10หยิบมา5 1วิธี10หยิบมาโอ้โหเพิ่มเยอะเลยตั้งแต่4ถึง10เลย นะก็จะรวมทั้งหมด6กรณีแล้วเอามาบวกกันคราวนี้ไอ้ fact พวกนี้มันก็เลขก็เยอะมากนะครับคราวนี้ทำไงล่ะ ก็ใช้วิธีตรงข้ามเอาจำนวนทั้งหมดไปลบส่วนที่ไม่ต้องการออก ส่วนที่ไม่ต้องการคือ นะครับ คืออะไรบ้างเอาหาวิธีทั้งหมดก่อนวิธีทั้งหมดก็คือ คือตั้งแต่10 0จนถึง10ไป0ก็คือมีเพื่อน10คนไม่พาเพื่อนไปสักคนเลยอันนี้คือวิธีทั้งหมดจนถึง10คนหยิบไป10คน อันนี้คือทั้งหมดเลยคราวนี้ทำยังไงอ่ะ อาจารย์อย่างนี้ก็คิดเยอะเลย ถ้านักเรียนจำได้ความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยมันมีสูตรอยู่ นะครับคือถ้าเป็น10 0บวกไปเรื่อยจนถึง10 10เนี่ย มันจะมีค่าเท่ากับ2ยกกำลัง n n ตัวนี้ก็คือตัว10ข้างบน นะครับ ก็คือ2ยกกำลัง10 2ยกกำลัง10ก็เป็น1024คราวนี้ทำไงต่อ นี่คือวิธีทั้งหมด คราวนี้จะหาวิธีเฉพาะ ส่วน วิธีที่ต้องการก็คือ10หยิบมา1จนถึง10หยิบมา เท่าไหร่อ่ะ หยิบมา3อ๋อตั้งแต่10หยิบมา0ถึง10หยิบมา3นะครับ10มีหยิบมา0เนี่ยมีแค่1วิธี นะ10หยิบมา1มีกี่วิธี รู้ป่ะ มีสูตรอยู่ นะครับเอาง่ายๆคือถ้าเกิดตัวนี้เป็น1ก็จะเป็น1 fac 9 fac แสดงว่า9 fac ตัดกับ10 fac ก็จะเหลือแค่10อย่างเดียว นั้น10 1ตัวนี้ก็จะกลายเป็นเลข n อย่างเดียวนะครับดังนั้น2ตัวแรกเนี่ย ตัวนี้เป็น1ตัวนี้เป็น10คราวนี้ไอ้ตัวนี้ก็ต้องคิด2ตัวนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น10 2 10 fac 2 fac 8 fac ดังนั้น8 fac มันจะตัดทิ้งก็จะเหลือ10คูณ9เช่นเดียวกันตัวนี้3 fac กับ7 fac ด้านล่างนั้นข้างบนก็จะต้องเหลือ10คูณ9คูณ8เอาตัวทีตัวนี้ต้องไม่มี fac นะ8เฉยๆนะครับ ส่วนนี้3 fac ก็คือ6นะครับ ก็ตัด2 5 10 3 2 3 3 9 2 4 8 4คูณ3เป็น12 12คูณ10เป็น120ตัวนี้5 9 45ก็จะกลายเป็น1บวก10บวก45บวก120นะ อันนี้คิดเลขไว้นะครับคราวที่แล้วเราสอนตรงนี้ไปแล้วนะครับ จากนั้นก็บวกลบกันเอ้ยไม่มีลบบวกเฉยๆนะครับก็จะกลายเป็น176วิธี ถามว่าวิธีที่สุดเขตจะเลือกก็เอาเป็น1024ลบกับ176ก็จะได้ออกมาเป็น848วิธี นะครับ อันนี้คือวิธีการเอามาลบกัน นะครับ อ่ะข้อต่อไป ก็คือ หน้า92ข้อ15มีจุดอยู่10จุด นะ ที่ไม่มี3จุดใดอยู่บนเส้นตรงเดียวกัน จะลากเส้นตรงเชื่อมจุดเหล่านี้ได้ทั้งหมดกี่เส้น อันนี้จริงๆมันง่ายแต่ว่าหยิบออกมาเพราะว่ามันเป็นโจทย์เชา ถามว่านักเรียนจะใช้ สูตรยังไงคิดยังไงอ่ะบางคนก็บอก10หยิบออกมา3พอมี10กับ3ผิด เพราะว่าไอ้3ตัวเนี้ยเป็นเงื่อนไขที่บอกว่าจุดมันไม่ได้อยู่บนเส้นเดียวกันหมายความว่าถ้าเราลากต่อเนี่ย2จุด3จุดต่อกันเนี่ย มันจะไม่เป็นเส้นตรงมันจะเป็นแบบ มันจะอยู่อย่างเงี้ยเฉียง จุดจุดอย่างเงี้ย นะครับมันจะไม่เป็นเส้นตรงนะจะขยับขึ้นอย่างเงี้ย นะครับก็ แสดงว่าเงื่อนไขก็คือเวลาเราจะลากเป็นเส้นตรงก็คือแค่ใช้แค่2จุดนะครับก็คือ10หยิบมา2 10หยิบออกมา2เนี่ย มันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ กี่เส้นก็คิดตามปกติก็เป็น10 2 8นะ10 fac 2 8 fac 3 8 fac 8ก็ตัดกับ8ข้างบนก็จะเหลือ10คูณ9คูณส่วน2 2ก็ตัดกับ10ก็เป็น5 5คูณ9ก็เป็น45เส้น เสร็จไปอีกหนึ่งข้อ นะครับ อ่ะข้อสุดท้ายละ เหมือนกัน นะเป็นโจทย์ปัญหา งานเลี้ยงปีใหม่อันนี้ที่ให้เลขมันตัวเดียว มีพนักงาน30คนถ้าทุกคนจับมือกัน ให้ครบทุกคนถามว่าจะมีการจับมือทั้งหมดกี่ครั้ง ก็คือมือใช้มือกี่มือ ใช้2คนจับมือกันดังนั้นก็เอา30หยิบออกมา2เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับแต่อันนี้เป็น30ก็จะกลายเป็น30 fac ส่วนด้วย2 fac 28 fac 28 fac ตัดกับข้างบนก็จะเหลือ30คูณ29ส่วนด้วย2 2ตัดกับ30ก็จะเหลือ15 15คูณ29ก็จะได้เท่ากับ435ครั้ง เสร็จแล้วนะครับ ก็จบแล้วสำหรับวันนี้ก็มีแบบฝึกหัดมาฝาก87 88 89 3 หน้า นะครับ ชี้ไง หน้านี้นะครับ ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของนักเรียนด้วยแล้วกันนะครับส่วนถามว่าบางคนอาจารย์ทำเยอะได้ไหมทำเยอะกว่านั้น ทำได้นะครับใจดีแล้วก็เดี๋ยวยินดีเฉลยไว้ให้เกินตรงนั้นด้วย นะครับครูจะเฉลยไว้ให้ส่วน <coughs> ทำได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าครูขอเป็นแบบหัด3หน้าตัวนี้ นะครับเวลาตรวจก็จะตรวจ3หน้าเวลากลับไปที่โรงเรียนก็ตรวจ3หน้านี้ นะครับก็คงไม่เอาไปมากกว่านี้ นะส่วนใครที่อยากทำต่ออยากได้ประสบการณ์ก็ไม่ว่ากัน นะครับวันนี้ก็คงมีแค่นี้ครับ ก็วันนี้แค่นี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์